ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง กับ เปิดโลก เปิดใจ Open Mind Open World ที่เราจะได้ศึกษาพุทธประวัติ นะซึ่งช่วงนี้ก็เป็นเรื่องพุทธประวัติของ พระโคตมพุทธเจ้าหรือที่เราติดปากว่าพระโคดมพุทธเจ้านั่นแหละ ที่ท่านปรินิพพานไปเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปี แล้วก็ยังคงคงทิ้งคำสอนพระองค์ไว้กับพวกเราได้ ศึกษาได้เรียนรู้ ได้ฝึกฝนอบรมตนเอง ที่เราจะสามารถ ที่จะดับขันธ์เข้านิพพานตามพระองค์ไปได้ในอนาคตการเบื้องหน้า ก็ตอนนี้ก็เป็นพระอาจารย์นำเสนอมาถึงภาคที่สอง วันนี้จะเป็นตอนที่หก ตอนที่หกแสงสว่าง อันเกิดเนื่องด้วย การตรัสรู้ธรรมของพระองค์ ที่ได้บรรลุสัมมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็จะเป็นตอนที่จบบริบูรณ์ของภาคสอง เราน่าจะเป็นภาคที่สามกันแล้ว อันที่เราได้ฟัง พุทธวัตรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ย ต้องถือว่าเป็นการฟังอันประเสริฐนะ ที่ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเป็น อนุตตริยะคือสิ่งอันประเสริฐยอดเยี่ยม มีทั้งหมดเนี่ยห้าประการด้วยกัน นะพระอาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟังสักสามประการนะถ้าใครสนใจก็ลองไปค้นหาใน Google ดูว่ามันมีอะไรบ้าง อย่างเช่นอันที่หนึ่ง ทัศนานุตตริยะ การเห็นอันประเสริฐ การเห็นอันยอดเยี่ยม การเห็นสิ่งใดเล่าถือว่าเป็นการเห็นอันประเสริฐและยอดเยี่ยม ก็คือได้การได้เห็นพระสัมมาสัมพระพุทธเจ้า หรือ สาวกของพระพุทธเจ้านี่แหละ ที่เป็นการเห็นอันประเสริฐการเห็นยอดเยี่ยม เมื่อเราได้เห็นแล้วเนี่ยบุญบารมีจะบังเกิดขึ้นเราอย่างมากมายมหาศาล ไม่สามารถจะประมาณได้เลย นะ อันที่สอง การฟังประเสริฐ สวนานุตตริยะ การฟังสิ่งใดเราถือเป็นการฟังประเสริฐยอดเยี่ยม ก็คือการได้ฟังธรรม จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือการได้ฟังธรรมจากสาวก ของพระพุทธเจ้านั่นเอง ถึงในการที่ ท่านผู้มีบุญทุกท่านได้ สดับตับฟัง การเทศน์พระอาจารย์ในค่ำคืนนี้ ในเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัตินี่แหละ คือการฟังประเสริฐการฟังยอดเยี่ยม บุญบารมีจะบังเกิดขึ้นเราอย่างประมาณไม่ได้นะ เพราะทุกครั้งที่เราได้ฟังเนี่ยเราเหมือนเรา มีประทีป แห่งแสงสว่างที่โชติช่วงชัชวาล ส่องทางให้เราเห็นที่เราจะเดินตามพระองค์ไปได้ ไม่เดินสเปซสปะไม่เดินหลงทาง ไม่ถูกหลอก นะ เราจะมี เป้าหมาย ที่ยิ่งใหญ่ เหมือนกับพุทธองค์ทุกพระองค์ จะเป็นประทีปส่องทางกับเรา ที่จะเดินทางไปแล้วปลอดภัย จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะ อันที่สามอีกอันหนึ่ง การ เรียกว่าการ สิกขานุตริยะ การศึกษาอันประเสริฐยอดเยี่ยม การศึกษาสิ่งใดเล่าถือเป็นการศึกษาอันประเสริฐยอดเยี่ยม ก็คือได้ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละ นะ คำสอนของพระองค์ เพราะว่าเมื่อเราศึกษาแล้วจะทำให้เราได้เขาเรียกว่าเรียนรู้วิชาชีวิต วิชาชีวิตมันเขียนด้วยชอช้างสองตัว แตกต่างจากคำวิชาเพราะแปลว่า ความรู้แจ้งที่เกิดจากการเห็นแจ้ง ไม่ได้เกิดจากการคิดคำนวณคาดคะเนด้วยเหตุด้วยผลหรือว่าตรรกะ เป็นเช่นนี้ เพราะวิชาในทางโลกไม่ว่าเป็นเป็นสาขาไหนศาสตร์ไหนที่ยอดเยี่ยมขนาดไหนก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะแพทยศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ มันเป็นวิชาในทางโลก เราเรียนรู้ไปจะได้เกียรตินิยมสัก ระดับไหนปริญญาสักกี่ใบมันก็ไม่สามารถช่วยตอนที่เราจะ หลับตาลาโลกนี้ไปได้ มันคงติดให้เรายึดมั่นถือมั่นอยู่ในโลก ยิ่งรู้ยิ่งขุ่นยิ่งทำยิ่งเครียด ยิ่งทำอย่างยิ่งทำมากๆก็ ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเลย แต่วิชาชีวิตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสสอนและเราได้ศึกษาเนี่ยยิ่งรู้จะยิ่งใส ยิ่งทำยิ่งสว่าง ยิ่งทำมากๆก็หลุดจากการยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเลยนี่แหละ เราถึงจะสามารถ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏหรือในภพทั้งสามนี้ หลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งหลาย สามารถจะดับขันธ์ก็นิพพาน ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปได้ นะ เพราะว่าพุทธภารกิจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ที่อุบัติขึ้นมาบนโลกใบนี้ เหมือนกันหมดเลยทุกองค์ นะ เหมือนกันหมดทุกองค์ คือภารกิจคือการเปิดโลกและเปิดใจ ของพวกเราทั้งหลายพวก มนุษยชาติทั้งหลายนี่แหละให้รู้ความเป็นจริงของโลกใบนี้ ท่านเปิดโลกให้เราเห็นว่าแท้จริงโลกนี้มันเป็นทุกข์ ไม่ใช่สุข เหมือนอย่างที่เราเข้าใจเหมือนที่เขาหลอกล่อเราไว้ ด้วยโลกทั้งแปด ลาภยศสรรเสริญสุข นะเรื่องเพศเรื่องทรัพย์เงินทองอำนาจวาสนาอะไรต่างๆพอเราอยากได้อยากมีอยากเป็นแล้วก็เธอทำแล้วก็เผลอทำในสิ่งที่มันผิดศีลผิดธรรม พอเราหลับตาลาจากโลกนี้ไปแล้วก็มีอบายภูมิ มีทุคติภูมิเป็นที่รองรับเป็นที่ไป จะต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสถานที่แห่งนั้นอีกยาวนานนะ ยาวนานมาก แล้วก็จะเวียนว่ายตายเกิดในสามสิบเอ็ดภูมิสัตว์โลกนะไม่จบไม่สิ้น จากเลวร้ายสุดไปดีที่สุดเลวดีที่สุดก็ลงมาเลวร้ายสุดหมุนเวียนอย่างนี้ไม่มีทางรอดเลย ทั้งในสามสิบเอ็ดภูมิสัตว์โลก ก็ตั้งแต่อะไรนะทุกภูมิทุคติภูมิสี่ ทุคติภูมิสี่นี่มีอะไรก็มีสัตว์นรกนั่นที่เรายินว่านรกนรกนั่นแหละ นะ นรกภูมิ เปรตภูมิ อสุรกายภูมิ เดรัจฉานภูมิ เดรัจฉานภูมิคือเจ้าไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายเนี่ยน้องหมาน้องแมวเนี่ยที่เราเห็นมันน่ารักนะความจริงมันกำลังอยู่ในภพภูมิ การเสวยทุกข์ของตัวมัน ที่มันได้ทำผิดพลาดศีลทำผิดพลาดธรรมตอนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ ก็ ไปเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในทุคติภูมิอาจจะเปลี่ยนจากสัตว์นรกก็เป็นเปรตพอได้มีบุญเพิ่มขึ้นหรือใช้บาปกรรมให้เหลือน้อยลงก็เป็นอสุรกายจากอสุรกายก็บาปกรรมน้อยลงก็ขึ้นมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นสัตว์เดรัจฉานอีกยาวนานมากโดยเฉพาะสัตว์ที่กินเนื้อเป็นอาหาร และถึงชาติได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ได้สร้างบุญสร้างบารมี พอจบชาติความเป็นภพภูมิความเป็นมนุษย์ก็ไปเป็นเทวดา จากเทวดาคุณงามความดียังมากอยู่ก็จะขึ้นไปเป็นพรหมเป็นพรหมพอใช้บุญหมดหมด เขาใช้เหลือแต่เศษกรรมในใจของเราเนี่ยตอนที่เราเป็นสัตว์นรกเนี่ยเขาให้ใช้ไม่หมด ถ้าเราต้องใช้สิบส่วนใช้บาปกรรมสิบส่วนให้ใช้แค่แปดส่วน ให้เหลือเป็นเศษกรรมในใจของเราอีกสองส่วน เหลือไว้ทำไม ให้เราเวียนตายเวียนเกิดนับภพนับชาติไม่ถ้วนแล้วก็เศษกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละมัน เอามารวมกันอีกกลายเป็นวิบากกรรม เราเกิดมาชาติใดชาติหนึ่งก็บ้าใบ้ปัญญาอ่อน นะเสวยทุกข์ อะไรมากมาย นี่คือเขาจะใช้ตัวกิเลสกรรมและวิบากเป็นตัวขับเคลื่อนในสัตว์โลกทั้งหลายหมุนวนอยู่ในสัตว์โลกทั้งสามสิบเอ็ดภูมินั่นแหละ นะ นะทุกขติภูมิสี่ก็จะขึ้นมาเป็น กามสุคติ กามสุคติภูมิเจ็ดก็คืออะไรมนุษยภูมิ แล้วก็เทวดาเทวภูมิเอ่อ เทวภูมิอีกหกก็ตั้งแต่สวรรค์ชั้นจาตุมาริกาชั้นดาวดึงส์ชั้นเตา เอ่อยามาชั้นดุสิตาชั้นนิมารตีชั้นปรินิมิตสวัตตี นี่แหละคือ ที่เรียกว่ากามสุคติภูมิก็จะเป็นมีความสุขแต่ยังมีการเสพกามอยู่ นะยังมีการเสพกามอยู่เทวภูมิยังมีการเสพกาม นี่นะอีกเจ็ดชั้น ขึ้นไปสูงกว่านั้นก็เป็นชั้น รูปพรหมภูมิอีก สิบหกชั้น นะสิบหกชั้นหรือภูมิภูมินี่คือชั้นนั่นแหละ นะ แล้วก็ ขึ้นไปนั้นก็เป็นอรูปพรหมภูมิอีกสี่ชั้น นะ เพราะฉะนั้นมันหมุนวนอยู่อย่างนั้นพอสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดอีกเมื่อเราใช้เสวยบุญหมดไปแล้ว นะ ดังนั้นการที่ พระพุทธองค์ได้ทรง มีมโนปณิธานแน่วแน่นับภพนับชาติไปถ้วนที่จะขอบังเกิดขึ้นมาเป็น พระพุทธเจ้าในภพชาติสุดท้ายที่จะเปิดโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยให้กับสัตว์โลกได้รู้ ว่าโลกนี้จริงๆมันมีอะไร นะในสังสารวัฏนี้ในภพทั้งสามเนี่ยมันมีอะไร นะมันมีอะไรที่รอเราอยู่ ใครมันคืออะไรนะนี่ท่านต้องการจะเปิดเรารู้ตรงนี้ เปิดโลกให้เรารู้ ให้รู้ว่าจริงๆแล้วก็หลอกล่อให้เราทำบาปทำกรรมแล้วก็ลงไปอยู่ในทุกขติภูมิมันยาวนานมากมันเทียบกันไม่ได้เลย นะระหว่างเทวภูมิกับทุกขติภูมิ อย่างเช่นเทียบง่ายๆเอาสวรรค์ชั้นที่สี่ชั้นดุสิตชั้นสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ย หนึ่งวันหนึ่งคืนบนสวรรค์ชั้นดุสิตเท่ากับสี่ร้อยปีในเมืองมนุษย์ นะนี่ก็ขนาดสวรรค์สวรรค์ชั้นที่สี่นะ อ่าแต่ถ้าหากว่าในนรก ในอายมโลกก็แล้วกัน ยมโลก เอ่อ บางขุมเนี่ยหนึ่งวันหนึ่งปีในยมโลกเนี่ยมีอายุเป็นล้านปี ในเมืองมนุษย์เนี่ยมันเทียบกันไม่ได้ มันเทียบกันไม่ได้ อาจจะมีชั้นรูปพรหมภูมิรูปพรหมภูมิเรียนยาว มีอายุยาวยืนยาวนานมากจนกระทั่ง พรหมรูปพรหมทั้งหลายเนี่ยของตัวเองเนี่ยเป็นอมตะ เป็นอมตะ แต่ความจริงเปล่าไม่ใช่พอเสวยบุญหมดไปก็ต้องลงไปในมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่หรืออาจจะลงไปในสัตว์นรกใหม่หรือเป็นเปรตอสุรกายก็ได้แล้วแต่เศษกรรมที่ยังเหลืออยู่ในดวงจิตนั่นแหละที่เขาสอดใส่เป็นกลเป็นอุบายเอาไว้อย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้ฟัง พุทธประวัติของพระเจ้าแต่พระองค์จึงเป็นการฟังอันยอดเยี่ยม สวนานุตริยะบุญจะบังเกิดขึ้นกับเราอย่างมากมายมหาศาลนักเราก็จะได้เห็นดวงประทีปสองทาง เราเห็นโอ้โหขนาดพระองค์ตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ที่ยาวนานขนาดนั้นเกิดมาหมดทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งมนุษย์ทั้งอะไรเป็นเป็นหมดแล้วนะเราจะได้เห็นว่าขนาดท่านสร้างสมบารมีมาขนาดนั้นเนี่ยท่านยังต้องลำบากลำบนขนาดนั้นแล้วเราล่ะ มีบุญบารมีขนาดไหน เราจะต้องเดินทางอย่างไรถึงจะปลอดภัยที่สุด ไม่ถูกเขาหลอกไม่ติดอยู่ในโลกธรรมแปด นะไม่ติดอยู่ในนิวรณ์ห้า นะทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ นะเพราะการมาเกิดขึ้นของพระเจ้ากว่าจะมาเกิดได้เนี่ยท่านต้อง สั่งสมบุญบารมีมาเยอะเหลือเกินในช่วงที่เป็นพระโพธิสัตว์ แล้วแต่ประเภทของพระพุทธเจ้านั่นแหละ นะถ้าอย่างเช่นพระโคตมพุทธเจ้าที่ปรินิพพานไปเมื่อ สองพันร้อย กว่าปีเนี่ยท่านเป็นพระพุทธเจ้าประเภท พระปัญญาธิกพุทธเจ้า คือผู้ที่มีปัญญายอดเยี่ยม แต่มีศรัทธาระดับปานกลางท่านต้องใช้เวลาในการสั่งสมบุญบารมีในช่วงที่เป็นพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะบรรลุบังเกิดเป็นพระเจ้าในพระเจ้าสุดท้ายถึงยี่สิบอสงไขยกับแสนมานะสำหรับมือใหม่ที่เข้ามาฟังเนี่ยจะสงสัยไอ้กลับกลับมันยาวนานกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันยาวนานจนกระทั่งไม่สามารถเอาวันเดือนปีมากำกับได้ ซึ่งพระเจ้าท่านต้องตรัสเปรียบเทียบว่ามีภูเขาหินแท่งทึบอยู่หนึ่งลูก สูงหนึ่งโยชน์หนึ่งโยชน์นี่คือสิบกิโลเมตร กว้างหนึ่งโยชน์ ยาวหนึ่งโยชน์ ในทุกๆหนึ่งร้อยปีจะมีเทวดาเนี่ยนำผ้าสีขาวจากแคว้นกาสีมาปาดลงบนภูเขานี่หนึ่งครั้ง ทุกๆร้อยปี เมื่อไรก็แล้วแต่ที่ภูเขาหินแท่งทึบนี้เฮี้ยนลงเสมอแผ่นดินนั่นแหละคือระยะหนึ่งกับโดยประมาณ เราก็ลองตาจินตนาการดูมันยาวนานขนาดไหน นะยาวนานขนาดไหน มีพระพระปัญญาที่กับพระเจ้านะ อายังมีพระเจ้าประเภท พระ ศรัทธาที่กับพระพุทธเจ้าคือมีความศรัทธาอย่างยอดเยี่ยมมีปัญญาระดับปานกลาง อย่างเช่นพระกกุสันทะพระโกนาคมพระเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระเจ้าสามพระองค์ในภัทรกัปเนี้ยภัทรกัปเดียวกับพระโคตมพุทธเจ้านะคือในภัทรกัปเนี้ยมีพระเจ้าถึงห้าพระองค์ซึ่งถือว่าโชคดีจริงๆในบางช่วงของสังสารวัฏในวัฏสงสารไม่มีพระเจ้าเลยแม้แต่พระองค์เดียว ถือว่าเป็นโชคร้ายของสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เวียนตายไปเกิดในช่วงนั้นเพราะไม่ได้เรียน ไม่ได้รู้ถึงความเป็นจริงของผู้ที่เห็นแจ้ง ดังเวลาหลับตาลาโลกไปแล้วถูกดึงดูดลงไปสู่นรกในอบายภูมิทุกติภูมินี้ยังหาฝน ที่จะรอดไปสู่บนสุคติภูมิภพภูมิน้อยนิดเทียบกันไม่ได้เลย เนี่ยอย่างเช่น พระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์เนี่ยที่เป็นพระสัทธาที่ข้าพุทธเจ้าต้องใช้เวลาในการสั่งสมบุญบารมีอยู่ถึงสี่สิบอสงไขยกับแสนมหากัป ยาวเป็นพับทวีของ พระปัญญาที่กับพระเจ้าเลย ถ้าโดยเฉพาะพระเมตไตรพุทธเจ้าที่จะอุบัติขึ้นในภพ อัตการเบื้องหน้าเนี่ยนะท่านก็เป็นหนึ่งใน ห้าพระองค์ของพระเจ้าที่อุบัติขึ้นในภัทรกัปเนี้ย แต่ท่านจะอุบัติในอนาคตการเบื้องหน้าที่เราเรียกกันง่ายๆว่าพระศรีอริเมตไตรนี่แหละท่านเป็นพระเจ้าประเภท พระวิริยาธิกับพระเจ้าคือมีความเพียรอันยอดเยี่ยม แต่มีปัญญาระดับปานกลาง ท่านต้องใช้เวลาสั่งสมบุญบารมีอยู่ถึงแปดสิบอสงไขย กับแสนมหากัปนี่ยาวนานขนาดนั้น นะ ดังนั้นการที่เราได้เกิดมาในร่มเงาของพุทธศาสนานี่ถือว่าโชคดีอย่างเหลือเกิน โชคดีอย่างมหาศาลเพราะมันยาก ยากการว่าได้เกิดเป็นมนุษย์ในแล้วเนี่ยมันมันมันโชคดีแล้วเนี่ยนะเพราะการเกิดเป็นมนุษย์มันยากมากโควต้ามันน้อย พระเจ้าคัดไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตอสุรกายเยอะแยะมากมาย ที่จะได้มาเป็นมนุษย์ต้องสั่งสมคุณงามความดีบุญมามากมายถึงจะได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ท่านเปรียบไปเหมือนกับเต่าตาบอดสองข้างอยู่ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในท้องทะเลที่กว้างใหญ่ ร้อยปีเจ้าเต่าตัวนี้จะโผล่บนผืนน้ำหนึ่งครั้งเพื่อจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วกลับลงไป แต่บนผืนน้ำนั่นน่ะมันจะมีห่วงเล็กๆอยู่ห่วงเท่าหัวเต่าพอดีเลย เมื่อไรก็แล้วแต่ในร้อยปีเจ้าเต่านี่โผล่มาหัวสอบอยู่ห่วงนั้นสำเร็จนั่นคือโอกาสที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มันยากขนาดนี้ ยากขนาดนี้วันว่าเราได้เกิดเป็นมนุษย์เราจงรู้เถิดว่าเรานี่มีบุญบารมี มากจงใช้เวลาในการเป็นมนุษย์เรานี่คุ้มค่าที่สุด ที่เป็นหัวเราหลงเพลิดเพลินติดอยู่ในลาภยศสรรเสริญสุขอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวยอยากสวยอยากหล่ออยากมีคฤหาสน์อยากมีรถซุปเปอร์คาร์เป็นร้อยคัน แต่เวลาที่เราหลับตาลาโลกนี้ไปแล้วนั่นแหละเวลานั้นเราจะรู้ว่าเรา หลงผิดไหมเราพลาดแล้วไหมเราถูกเขาหลอกไหม นะมันเป็นเช่นนั้น นะว่าการเกิดเป็นมนุษย์ยากขนาดนั้นแต่การได้เกิดมาในร่มเงาพุทธศาสนาเลยมันยากกว่านั้นหลายเท่าทับทวีนะ เพราะคำว่าศาสนานี่แปลว่าคำสอน พุทธะแปลว่าผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในความจริงทั้งหลายเห็นไปตามความเป็นจริง ดังนั้นเขา คำสอนของท่านผู้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดนี่ก็เรียกว่าพระพุทธศาสนา ถ้ามีพระขึ้นหน้าก็แปลว่าประเสริฐ มาจากคำว่าวระประเสริฐ เมื่อเราเข้าถึงแล้วชีวิตของเราจะสูงส่งประเสริฐ ตามท่านผู้ประเสริฐ ที่รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด และพระพุทธเจ้าแปลว่าราชาแห่งผู้รู้ทั้งหลาย คือในบรรดาผู้ทั้งหลายเนี่ยท่านเป็นยอด เมื่อต้นไม้ก็มีตั้งแต่รากโคนต้นไปถึงยอด ถ้าผู้รู้ทั้งหลายกองรวมไว้เนี่ยตั้งแต่โคนไปถึงปลายถ้าอยู่ตรงปลายอย่างนั้นแหละ คือเป็นราชาแห่งผู้รู้ ความรู้ของท่านจะครอบคลุมความไม่รู้ทั้งหลายหมดสิ้นไปเลย หมดฟ้าที่ครอบโลกและจักรวาลสรรพสิ่งทั้งหลาย ญาณทัศนะของท่านจะครอบสรรพสิ่งและสรรพสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนะ ดังนั้นจึง ขอให้ตั้งใจศึกษา พระพุทธประวัติของพระเจ้าทุกพระองค์เถิด นะและพวกเราโชคดีมากถ้าพวกเราได้เคยศึกษาในเรื่องของพุทธวงศ์ที่พระอาจารย์ได้เคยนำมาเสนอในหลายตอนได้แล้วก็จบบริบูรณ์ไปแล้วเนี่ย ใน ในเรื่องของพระโคตมะพุทธเจ้าเนี่ยที่จะมี พระพุทธวงศ์พระองค์คือพระพุทธเจ้าองค์ก่อนที่ได้เคยสร้างสมบารมีกับพระองค์มาและก็ได้ กล่าวพุทธพยากรณ์ ให้พระองค์ในช่วงนี้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เลยนะ ว่าจะได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน พุทธวงศ์เหล่านั้นมีทั้งหมดยี่สิบสี่พระองค์ด้วยกัน ที่พระองค์ได้ได้เคยเกิดมาร่วมสร้างสร้างบารมีได้ฟังพุทธพยากรณ์จากจากพุทธเจ้าเหล่านั้น มีทั้งหมดยี่สิบสี่พระองค์ ถ้าเราได้เข้าไปฟังเราจะได้รู้ว่าโอ้ถ้าพระเจ้าพระองค์ไหนมีอายุเท่าไหร่เนี่ย นะ เมื่อพระองค์ประกาศพระศาสนาของพระองค์แล้วพอพระองค์ดับขันธ์ก็นิพพานไปแล้วมีอายุเท่าไหร่เนี่ยพระศาสนาพระองค์จะอยู่ได้เท่านั้นนะ ถ้าสมมติว่าพระเจ้าพระองค์นั้นมีอายุ ห้าพัน ปี พอปรับขันธ์ปรินิพพานไปศาสนาพระองค์จะอยู่ได้ประมาณ ห้าพัน ปีแล้วค่อยๆอันตรธานสูญหายไป มีอายุเป็นหมื่นปีพอพระองค์ดับขันธ์เข้านิพพานไปผ่านประมาณหนึ่ง หนึ่งหมื่นปี ศาสนาพระองค์ที่ประกาศไว้ดีแล้วก็จะค่อยๆอันตรธานหายไป แต่ปรากฏของพระโคตมพุทธเจ้าท่านมีอายุเพียงแค่แปดสิบปีเท่านั้น แปดสิบปีเท่านั้นแล้วก็ดับขันธ์ก็นิพพาน แต่ปรากฏว่าพระศาสนาของพระองค์ที่ประกาศไว้ดีแล้วเนี่ยอยู่มาถึงใน สองพันห้าร้อย กว่าปีตกมาถึงรุ่นเรา ทำให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ประพฤติปฏิบัติตามได้ฝึกฝนอบรมตัวเองอยู่นี่แหละ ท่านทั้งต้องบอกว่าพวกเราโชคดีเหลือเกิน ที่ได้เกิดมาในภัทรกัปนี้ภัทรกัปเป็นความสว่างไสว ที่มีพระพุทธเจ้าอยู่บังเกิดขึ้นมาถึงห้าพระองค์ด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ผ่านไปสี่พระองค์แล้ว ตั้งแต่พระกกุสันทะพระเดชพระพระ พระโกณคมพุทธเจ้าพระกัสสปะพุทธเจ้าแล้วก็พระโคตมพุทธเจ้าสี่พระองค์แล้วที่ผ่านไปเหลืออีกพระองค์หนึ่งอนาคตการเบื้องหน้าที่เกิดขึ้นคือพระเมตไตร พุทธเจ้านะ คอยรู้ว่าเราโชคดีสุดแล้วจงใช้เวลาของเราในช่วงที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยให้คุ้มค่าเถิด ในการสร้างบุญสร้างบารมีเพราะไม่มีภพภูมิใดจะดีที่สุดเท่ากับภพภูมิความเป็นมนุษย์แล้ว เพราะเราได้สร้างบุญสร้างบารมีภพอื่นภูมิอื่นไม่ได้ สัตว์นรกก็ตกอยู่ในความทุกข์นำความมืดมนการความทุกข์ทรมานแสนสาหัส เปรตอสุรกายอะไรต่างๆก็สร้างบุญสร้างบารมีไม่ได้สัตว์เดรัจฉานก็สร้างไม่ได้ นะมีแต่ความหวาดระแวงวันนี้มันกินสักคำมันจะตายไหมใครจะมาฆ่ามันตายไหมมันจะหลับทับนี่ใครจะมาฆ่าตายไหม ยกเว้นแต่มันมีบุญพอมีบุญมันมีอยู่ตัวมันบ้างนะสมัยเป็นมนุษย์ก็จะมีคนเอาไปเลี้ยงเป็นน้องหมาน้องแมวนั่นแหละ นะยากมาก ดังนั้นจงใช้เวลาให้คุ้มค่าที่ยังเหลืออยู่ที่เรายังมีลมหายใจอยู่ ได้สร้างบุญสร้างบารมีแม้แต่เทวดาพรหมมนุษย์พรหมก็สร้างบุญสร้างบารมีไม่ได้ได้แต่เสวย บุญที่เคยทำเอาไว้เนี่ยพอหมดแล้วก็ต้องหมุนวนลงมาเกิดไปเช่นกัน นะเอาล่ะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราไปฟัง พุทธประวัติ จากพระโอษฐ์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในหนังสือของ ท่านพุทธพัฒน์ท่านพุทธทาสภิกขุ ที่ท่านได้รวบรวมจากพระไตรปิฎกไว้มาเป็นหนังสือ พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ซึ่งมี ประโยชน์มากๆพระอาจารย์ได้ขอถือโอกาสถ่ายทอดสิ่งนี้ไปสู่ท่านผู้มีท่านที่อยู่ทั่วโลกนะและท่านจะได้บุญกับเราไปด้วยนะ เพราะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากตลอดจากพระโอษฐ์วันนี้จะเป็นตอนที่หกแสงสว่างเกิดเนื่องด้วย การตรัสรู้ แล้วก็จะเป็นตอนที่จบบริบูรณ์ของภาคที่สอง อ้าวไปรับฟัง พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ พร้อมกันทุกทุกท่านนะ เกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการตรัสรู้ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ตถาคตได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในขณะนั้น แสงสว่างโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ได้ปรากฏขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตนรก อันโล่งโถงไม่มีอะไรปิดบังกั้นได้ แต่มืดมนอนธการเกิดแห่งจักขุวิญญาณมิได้ อันแสงสว่างแห่งพระจันทร์และพระอาทิตย์ อันมีฤทธานุภาพอย่างนี้ ส่องไปไม่ถึงนั้น แม้ในที่นั้น แสงสว่างโอฬารหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ ก็ได้ปรากฏขึ้นเหมือนกัน สัตว์ที่เกิดอยู่ณที่นั้น รู้จักกันได้ด้วยแสงสว่างนั้น พากันร้องว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลายเอ๋ย ผู้อื่นอันเกิดอยู่ในที่นี้ นอกจากเราก็มีอยู่เหมือนกันดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี่แลเป็นอัศจรรย์ครั้งที่สาม ที่ยังไม่เคยมี ได้บังเกิดมีขึ้น เพราะการบังเกิดแห่งตถาคต ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่นดินไหวเนื่องด้วยการตรัสรู้ ดูก่อนอานนท์ เหตุปัจจัย ที่ทำให้ปรากฏ การไหวแห่งแผ่นดินอันใหญ่หลวง มีอยู่แปดประการ ดูก่อนอานนท์ เมื่อใด ตถาคตได้ตรัสรู้ พร้อมเฉพาะ ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อนั้น แผ่นดินย่อมหวั่นไหว ย่อมสั่นสะเทือน ย่อมสั่นสะท้าน อานนท์ นี่เป็นเหตุปัจจัย ที่คำรบห้า แห่งการปรากฏการไหวของแผ่นดินอันใหญ่ การรู้สึกพระองค์ว่าได้ตรัสรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเราได้เป็นผู้มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดา มีความโศกเป็นธรรมดา มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา ด้วยตนก็รู้จักสิ่งที่มีความเกิด แก่ เจ็บ ตาย โศก เศร้าหมองเป็นธรรมดา ครั้นรู้แล้ว จึงได้แสวงหานิพพาน อันไม่เกิด ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่โศก ไม่เศร้าหมองเป็นธรรมดา อันไม่มีสิ่งอื่นยิ่งไปกว่า อันเกษมจากโยคธรรม เราก็ได้บรรลุพระนิพพานนั้น อันหนึ่ง ปัญญาเครื่องรู้ เครื่องเห็น ได้เกิดแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กลับกำเริบ การเกิดครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ภพเป็นที่เกิดใหม่ มิได้มีอีกต่อไปดังนี้ จบภาคที่สองโดยบริ